วันที่สิบสาม แบบฝึกหัดของวันนี้ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของพ่อและแม่ ที่โยงไปถึงแบบฝึกหัดของวันที่สิบเอ็ด ที่เราจะมองย้อนไปอีกครั้งว่า มีสมบัติใดของเราหรือไม่ ที่โยงไปถึงพ่อและแม่ของเราได้ แน่นอนว่า นิสัยหรือลักษณะที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ บางอันเราได้มาจากพ่อแม่ของเรา แต่บางอันก็เป็นของเราเอง โดยวันนี้จะให้เราเขียนถึงคุณสมบัติของแม่และพ่อที่เราไม่ชอบ หรืออยากปฏิเสธ และคุณสมบัติที่เราอยากโอบกอดไว้ ขอให้ทำอย่างจริงจังอีกครั้ง เพราะการรับรู้เหล่านี้จะทำให้คุณเห็นชัดว่าชีวิตคุณอาจเป็นผลมาจากมรดกที่คุณได้รับมาก็ได้ และคุณจะเลือกทำสิ่งใดต่อไป เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน และเพื่อยกระดับของการฝึกของท่านในทุกๆวัน พิมพ์เวลาก่อนการกดส่งการบ้าน และยอดเก็บเหรียญสู่ความอุดมสมบูรณ์ วันนี้ต่อท้ายของการบ้าน ตัวอย่าง เช่น เย้ ส่งการบ้าน เวลาตีห้าห้าสิบแปดนาที ได้ห้าเหรียญ อ่านจบแล้ว กดไลค์ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ